สวัสดีครับในเทปนี้นะครับก็คือจะเป็นสรุปเนื้อหาที่ต้องใช้หรือที่ต้องรู้ก่อนที่จะไปสอบ A-level นะครับซึ่งสมัยก่อนก็เรียกว่าวิชาสามัญในวิชาเคมีของแต่ละบท บทแรกเลยเนี่ยตามหลักสูตรใหม่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์เครื่องมือทาง ทางแลบซึ่งตรงนั้นพี่คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่ จะออกข้อสอบได้เยอะนะครับอันนั้นก็ฝากให้น้องลองไปทบทวนดูแล้วกันแต่ว่าในส่วนของโครงสร้างอะตอม บทที่หนึ่งเลยเนี่ย โครงสร้างอะตอม เราต้องรู้อะไรบ้าง ความจริงโครงสร้างอะตอมเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับในส่วนของคำว่า ดอลตันทอมสันรัตเทอร์ฟอร์ดนีบอร์นะครับคำว่าดอลตันทอมสันรัตเทอร์ฟอร์ดนีบอร์ว่าแบบจำลองอะตอมของใครเป็นยังไงเนี่ย มันไม่มีที่จะต้องไปใช้ในในส่วนของ A-level แล้วนะครับเขาก็ก็ชัดเจนนะครับว่า A-level เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมุ่งเน้นไปที่พวกแบบประยุกต์ใช้ เพราะฉะนั้นไอ้ความจำว่าใครแบบจำลองอะตอมอะไรเนี่ยมันไม่น่าที่ต้องออกและหลังๆนี้ก็ไม่มีมาหลายปีมากแล้วด้วยนะครับที่ว่าใครแบบจำลองอะตอมอะไร แต่สิ่งที่ ต้องใช้ในตอนที่เราเรียนเรื่องของโครงสร้างอะตอมเนี่ย ก็คือว่าเราจะต้องจัดอิเล็กตรอนหลักย่อยเป็นนะครับหรือ จัดอิเล็กตรอนเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยต้องรู้ว่าต้องจัดอิเล็กตรอนยังไงคาบไหนหมู่ไหนอันนี้ต้องแม่นแล้วก็เรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์ ก็ยังคงต้องได้ใช้ แต่ก็จะไม่ได้แบบว่าให้สัญลักษณ์นิวเคลียร์มาแล้วก็ถามว่าโปรตอนเท่าไหร่อิเล็กตรอนเท่าไหร่นิวตรอนเท่าไหร่นั่นก็ ก็ถือว่าง่ายไปก็ถือว่าง่ายไปแต่ถ้าง่ายอย่างนี้ออกมา ก็คิดว่าทำได้กันค่อนประเทศ นะครับถ้าอ่านโจทย์ก็คงทำได้กันค่อนประเทศ ทีนี้ พี่ก็จะบอกนี้นะครับโครงสร้างอะตอมเนี่ยสิ่งที่เรายังต้องรู้นะครับก็คือเรื่องสัญลักษณ์นิวเคลียร์พี่จะไม่พูดดาลตันทอมสันรัตฟอร์ดนีบอลเลยนะ จะเรียกว่าพี่เก่งข้อสอบก็ได้ พี่คิดว่ามันไม่เหมือนไม่มีแล้วนะครับที่จะมานั่งถามว่าแบบจำลองอะตอมของคนนี้เป็นยังไงแบบจำลองอะตอมของคนนี้เป็นยังไงได้จากการทดลองอะไร เพราะว่าในส่วนของที่มันเป็นวิชาสามัญมา ห้า หก เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยลองลองไปเปิดดูไม่ไม่มีถามแน่นอนนะครับว่าไอ้นิวเคลียร์นะครับไม่ใช่นิวเคลียส นะครับว่า มันมีไหมนิวเคลียร์พี่เขียนผิดใช่ไหมละไว้พี่ละพี่ไว้ในฐานที่กระจายแล้วนะฮะ X ตรงนี้คือเลขอะไรครับ เลขอะตอม นะครับตรงนี้คือเลขมวล เลขอะตอมคือเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนเลขมวลคือเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนบวกนิวตรอน ใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของประจุบวกประจุลบ ไอออนไอออนบวกแคตไอออนไอออนลบแอนไอออนเนี่ย เวลาเช็คจำนวนโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเนี่ยก็ยังคงต้องเช็คเป็นซึ่งม หก นะครับก็น่าจะเช็คได้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันเน้นย้ำกันหน่อยว่าตรงไหนโปรตอนตรงไหนโปรตอนนิวตรอนนะอย่างเช่น สมมุตินะครับผมมีแคลเซียม สี่สิบ ยี่สิบ สองบวก จำนวนโปรตอนก็มุมล่างซ้ายเลขอะตอมใช่ไหมครับก็ยี่สิบจำนวนนิวตรอนก็บนลบล่างก็ยี่สิบจำนวนอิเล็กตรอนก็บวกให้ลบลบให้บวกอิเล็กตรอนก็เป็นแปดบวกให้ลบ ตรงนี้ มันได้ใช้ มีโอกาสได้ใช้สูงนะครับ มีโอกาสได้ใช้สูงแต่ว่าเขาจะไม่มาถามแล้วว่าโปรตอนกี่ตัวนิวตรอนกี่ตัวอิเล็กตรอนกี่ตัวไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันม สี่ ไป แต่สิ่งที่มันต่อเนื่องจากข้อนี้ที่มันยังเห็นออกข้อสอบอยู่ได้ในช่วงหลังๆนี้นะครับก็คือเรื่องของ ไอโซโทปไอโซโทนแล้วก็ไอโซบาร์ไอโซอิเล็กตรอนตระกูลไอโซทั้งหลายเนี่ย ก็ยังเป็นอะไรที่คุณต้องต้อง get หรือจำได้ นะครับไอโซโทปไอโซโทน ไอโซบาร์ หรือไอโซอิเล็กทรอนิกส์หรือไอโซอิเล็กตรอนกันแล้วแต่เถอะ ไอโซโทปก็คือธาตุชนิดเดียวกันใช่ไหมฮะไอโซโทปไอโซโทปเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบจำนวนอนุภาคของพวกธาตุชนิดเดียวกัน นะครับ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนอนุภาคของธาตุชนิดเดียวกันส่วนตรงเนี้ยเป็นการเปรียบเทียบจำนวนอนุภาคของธาตุต่างชนิดกัน ธาตุต่างชนิดกัน ไอโซโทปคือโปรตอนเท่า นิวตรอนต่าง ไอโซโทนนอหนูนิวตรอนเท่า นิวตรอนเท่ากันธาตุต่างชนิดกันที่นิวตรอนเท่ากัน ธาตุต่างชนิดกันนะครับที่นิวตรอนเท่ากันธาตุต่างชนิดกันก็คือโปรตอนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ โปรตอนไม่เท่ากันอยู่นะครับธาตุชนิดเดียวกันเนี่ยก็คือธาตุที่มีโปรตอนเท่ากัน ส่วนไอโซบาร์ ไอโซบาร์ครับคือธาตุต่างชนิดกัน ไอโซบาร์นะ ไอโซบาร์นะครับก็คือธาตุต่างชนิดกัน นะครับที่มีเลขมวลเท่ากัน เลขมวลเท่า ส่วนไอโซอิเล็กตรอนก็ชัดเจนนะธาตุต่างชนิดกันที่มีจำนวนอิเล็กตรอนเป็นกัน เท่ากัน ไอ้ตรงเนี้ยยังต้องรู้เขาให้มาเป็นคู่ ถามว่าข้อใดคือไอโซโทปเป็นทั้งหมดข้อใดคือไอโซโทนไอโซบาร์เนี่ยคิดว่ายังยังจำเป็นอยู่ ในส่วนของโครงสร้างอะตอมและอาจจะออกตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับโครงสร้างอะตอมเรียนอะไรอีกโครงสร้างอะตอมคือเรื่องของการจัดอิเล็กตรอนหลักย่อย คุยกันใน เชิงทักษะนะครับคุยกันในเชิงทักษะไม่ได้คุยกันในเชิงบทสอนไม่หมดว่าจัดอิเล็กตรอนแบบหลักจัดยังไง เอส พี เอส พี ดี เอฟ แบบย่อยจัดยังไงไม่ได้คุยกันส่วนนั้นนะฮะ เอ่อ เราก็จะได้ว่า ถ้าแบบหลักเนี่ยสิ่งที่คุณต้องรู้นะทักษะที่ต้องรู้นะครับ ของการจัดอิเล็กตรอนแบบหลักเลยเนี่ย ก็คือคำว่า ถ้าเป็นหมู่หนึ่งเนี่ย มันจะเป็นถ้าถ้าเป็นหมู่หนึ่งนะมันจะเป็นแบบ ลิเธียมใช่ไหมฮะโซเดียมโพแทสเซียมรูบิเดียมซีเซียมแฟรนเซียมหมู่สามก็อะไรฮะ โบรอนอลูมิเนียมแกลเลียมอินเดียมเทลเลียมอะไรเงี้ย เห็นนะวิธีการจัดเนี่ยจำได้ไหม อันนี้แบบหลักนะ ทักษะที่ควรจะต้องต้องได้นะ คือจัดเป็นอยู่แล้วนะสองแปดแปดสองสองแปดแปดหนึ่งอะไรพวกเนี้ยแต่พูดถึงทักษะและข้อควรที่ต้องแบบไม่ใช่ข้อควรระวังอ่ะคือมึงต้องรู้อ่ะพูดง่ายๆนะครับก็คือตรงนี้คือสองหนึ่งแทรกอะไรครับ แทรกแปด เบิ้ลอะไรครับเบิ้ลแปด แทรกสิบแปด เบิ้ลสิบแปด แทรก สามสอง อันนี้คือแบบคุณต้องรู้ แต่ที่ผมต้องการจะพูดไม่ใช่ประเด็นนี้ ประเด็นนี้คุณต้องรู้อยู่แล้วแทรกแปดเบิ้ลแปด แทรกสิบแปดเบิ้ลสิบแปดแทรกสิบสองคือผมมองว่าตรงนี้คุณต้องรู้อยู่แล้ว พอจะจัดหมู่สองคุณก็แค่เปลี่ยนเวเลนซ์เลขตอนเลขหนึ่งเลขสองแค่นั้นเอง แต่ว่าสิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่าคุณต้องรู้ มากกว่านี้เนี่ยก็คือว่าสังเกตเวลาเราจัดได้ตอนตั้งแต่หมู่สามเป็นต้นไปอันนี้หมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่ง A โลหะอัลคาไลน์นะครับหมู่สอง A alkaline earth หมู่สามอ่ะ หมู่สามเป็นต้นไปเนี่ยไม่ต้องเบิ้ลแปด สอง อันนี้อันนี้ก็ต้องจัดของมันก่อนโบรอนก็สองนะครับ สองสามใช่ไหมฮะแล้วก็แทรกแปด ไม่ ต้องเบิ้ลแปดกลายเป็นแทรกอะไรไปเลย แทรกสิบแปด ไม่ต้องเบิ้ลแปดแต่พี่เบิ้ลทำไม นี่ฮะไม่ต้องเบิ้ลแปดแทรกสิบแปดเลย <coughs> แทรกสิบแปดแล้วก็เบิ้ลเลยครับ เบิ้ลสิบแปด แทรกสามสอง อ่ะคือตรงเนี้ย คือว่า คือต้องตระหนักอะครับว่าถ้าเป็นหมู่ A แล้วก็เกินคาบหมู่สามขึ้นไปเนี่ย ถ้าหมู่ A แล้วเกินหมู่สามขึ้นไปเนี่ยหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดเนี่ย คุณจะต้อง ไม่เบิ้ลแปดคือมันจะไม่มีคำว่าเบิ้ลแปดเกิดขึ้นในการจัดอิเล็กตรอนของ หมู่ สาม เอ หมู่ สี่ เอ หมู่ ห้า เอ หมู่ หก เอ และหมู่ เจ็ด หมู่ แปด เอ แน่นอน ซึ่งตรงนี้มันเอาไว้ทำโจทย์กับคำว่าข้อใดผิดข้อใดถูก แล้วคุณคุณอาจจะถามผมว่าเอ้พี่แล้วโลหะ transition อ่ะหมู่หมู่ สาม เอ ลงท้ายด้วยเลขสาม หมู่ สี่ เอ ลงท้ายเลขสี่หมู่ ห้า เอ ลงท้ายเลขห้าหมู่ หก เอ ลงท้ายเลขหกหมู่ เจ็ด เอ ลงท้ายเลขเจ็ดหมู่ แปด เอ ลงท้ายเลขแปดใช่ แล้ว transition มีโอกาสลงท้ายด้วยหมู่เลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดไหมไม่ transition จะไม่ได้ลงท้ายด้วยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลย พูดอย่างนี้ทำไมเพราะว่าถ้าคุณเจอแบบนี้ข้อใดจัดอิเล็กตรอนถูกต้อง ผิดชัวร์ ผิดชัวร์ตัวเนี้ยนะครับถ้าเขาถามว่าข้อใดจัดอิเล็กตรอนถูกต้องข้อนี้ผิดชัวร์ นะครับเพราะว่าแกถ้าตั้งแต่หมู่สามเป็นต้นไปอย่างที่บอกข้างบนไม่ต้องมีคำว่าเบิ้ลแปดไม่มีคำว่าเบิ้ลแปดแน่นอนแกจะเบิ้ล โอเคไหมไม่มีเบิ้ลแปดแน่นอนนี่ตัดสินใจได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เอ้ยเองต้องดูแล้วนะจะไปสอบ อันนี้เราไม่คุยกับคนที่มันแบบว่า ทวนให้หน่อยอยู่ม หกแล้วจะอิเล็กตรอนยังไงอะไรไม่เอานะฮะ โอเค อันนี้เข้าใจนะฮะ แล้วก็ หรืออย่างเช่นถ้าเจอแบบนี้ล่ะ ข้อใดคือโลหะ transition ถ้าโลหะ transition เนี่ยมันมีแค่สองเงื่อนไข การจัดอิเล็กตรอนแบบหลักของโลหะ transition อ่ะ move ต่อนะฮะ การจัดอิเล็กตรอนแบบหลักของโลหะ transition เนี่ยมันมีแค่สองเงื่อนไข ก็คือหนึ่ง ชั้นรองสุดท้ายต้องเกินแปด ชั้นรองสุดท้ายนะฮะ เกินแปด สองก็คือ ลงท้ายด้วย หนึ่งหรือสอง ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งหรือสอง อย่างเช่นถ้าคุณเจอสองแปดสิบแปดแปดหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ transition แน่นอน ถ้าเป็น transition ต้องมาสองอีเวนต์พร้อมกันก็คือชั้นรองสุดท้ายต้องเกินแปด แล้วก็ต้องลงท้ายด้วยเลขหนึ่งหรือสองไอ้ตัวนี้มันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งหรือสองฮะแต่ชั้นรองสุดท้ายมันไม่เกินแปดอ่ะ ไม่ใช่ transition ถ้าเป็น transition ชั้นรองสุดท้ายต้องเกินแปดมันก็ออกออกได้ในเมื่อในเมื่อ A level บอกว่า มันจะเป็นลักษณะของ การสอบข้อสอบแบบประยุกต์ มันก็เป็นไปได้ที่เราจะถามเรื่องพวกนี้ ซึ่งย้ำย้ำอีกทีนะครับดอลตันทอมสันรัตเทอร์ฟอร์ดนีบอร์แบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดเป็นยังไงสมมติฐานของจริงมันต่างกันยังไง อืมไม่เห็นมาหลายปีหลายปีเลยอ่ะจนพี่คิดว่า ไม่ คือต้องเข้าใจว่าคนออกข้อสอบมันก็เป็นคนรุ่นใหม่ๆนะ นะครับแล้วก็เปลี่ยนรุ่นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบเก่าเนี่ยเราหาข้อสอบใหม่ๆทำด้วยเก่าๆทำด้วยปนกันไปแต่ฟิสิกส์อ่ะ วิชาฟิสิกส์อ่ะ เจอมาสองสามครั้งแล้วที่ไปสอบของม หกเนี่ย ที่อารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยคือเราก็เป็นติวเตอร์นะคือแบบเฮ้ยข้อเนี้ย แม่งเหมือนพศอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ปีเก่าๆเลยเหมือนเด๊ะเลยทั้งตัวเลขทั้งรูปทั้งอะไรอย่างเงี้ย ฟิสิกส์ก็หาข้อสอบเก่าทำเยอะนะครับทำเยอะ นะครับอ่ะมา แต่เคมียังไม่เคยเจอนะพี่ยังไม่เคยเจอว่าเคมีพศนี้เหมือนพศนี้ยังไม่เคยเจอแต่ฟิสิกส์เจอ แต่ปีเก่าๆสักสิบยี่สิบปีเลยอย่างเงี้ยอ่ะ จัดอิเล็กตรอนแบบหลัก ส่วนการจัดอิเล็กตรอนแบบย่อย จริงๆเวลาเวลาเขาออกข้อสอบในการจัดอิเล็กตรอนแบบแบบย่อยนะครับมาดูกัน อันนี้คงจะเป็นลักษณะสรุปหัวข้อนะคงไม่ได้มีตัวอย่างอะไรมากนะฮะแต่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ย นะต้องรู้นะอย่างนี้นะฮะการจัดอิเล็กตรอนแบบย่อยเนี่ย เขาไม่ถามแล้วนะฮะว่า อย่างเช่นแคลเซียม เลขอะตอมยี่สิบจัดอิเล็กตรอนแบบย่อยเป็นยังไงก็เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง อะไรนะ สาม S สอง สาม พี หก เหรอ สี่ S สอง เขาไม่ถามหรอกฮะใช่ไหมวะหนึ่ง S สอง S สอง P สาม S สาม P สาม D สี่ S สี่ P สี่ D กันนะหนึ่งสอง สามสี่ อ่ะถูกละ ถูกละคือเขาไม่ถามหรอก แล้วจะบอกว่าที่ผ่านมาเหมือนอะไรนะหรือจะจับแบบย่อทำยังไงแบบย่อคืออะไรฮะ ฮีเลียมนีออนอาร์กอนแบบย่อที่ผ่านมาเหมือนอาร์กอนนะผ่านมาเหมือนอาร์กอนก็คือตรงนี้ แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า ซี เอส สอง เขาถามไหมเขาไม่ถามหรอกนะ มันอยู่ในพื้นฐานที่แบบมันไม่ประยุกต์อะไรเลยด้วยซ้ำไป อย่าลืมในเมื่อเขาใช้คำว่าเขาเน้นประยุกต์เพราะฉะนั้นผมจะ บอกว่ามันน่าจะออกแบบนี้ซึ่งเป็น part ที่หลังๆเขาชอบออกเขาชอบถามอย่างนี้ฮะ เขาชอบถามว่า สมมตินะฮะนี่พูดถึงการจัดอิเล็กตรอนแบบย่อยแล้วนะ คือคุณต้องแยกแล้วนะว่า คุณต้องมาขึ้นในระดับที่แบบว่ามันจะประยุกต์ยังไงได้ คือ อ่ะถ้าใน A เด็กชาย A บอกว่าจัดอิเล็กตรอนยังไงสอนผมหน่อย ตอนที่มันอยู่ม หก ก็อาจจะต้องเป็นว่าน้องคนนี้ยังอยู่ในระดับที่ต้องทบทวน อาจจะลืมทุกสิ่งอย่างแบบม สี่ ไปหรือม สี่ ก็ความจริงก็เคยไม่เคยทำได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย อาจจะก็ยังดีที่เขาถาม ใน B บอกว่า จัดเป็นละใน B บอกจัดอิเล็กตรอนไปหมดละ แต่ก็ยังอยู่วนอยู่แค่แค่จัดเป็น ยังไม่ได้มีการคิดประยุกต์ต่อ นะฮะยังไม่มีการคิดประยุกต์ต่อ ใน C บอกจัดเป็นหมดละฉันมาทำโจทย์ประยุกต์ขึ้นละนี่คือใน C มาดูใน C กัน อย่างเช่นนะครับส่วนมากโจทย์จะให้มานะแบบย่อย ซึ่งอย่าลืมนะเวลาเขาสอบเขาถามเขาจะถามคนที่เรียนมาแล้วเขาไม่ได้ถามคนที่แบบ เรียนแล้วเข้าใจไหมอะไรเงี้ยเขาถามว่าเขาถามคนที่เข้าใจแล้วแล้วมึงประยุกต์ต่อให้กูหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะสมมติว่าพี่ออกข้อสอบนี้นะฮะ x เลขอะตอมยี่สิบ y เลขอะตอมยี่สิบเก้า นี่ออกมั่วนะพี่ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยเลขอะตอมสามห้า สิ่งที่ชอบเจอถามที่มันพอเจอโจทย์แล้วเนี่ยแล้วมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดอิเล็กตรอนแบบแบบเป็นย่อยเนี่ยเขาจะถามแบบนี้ฮะ เขาใช้ x y z แบบนี้มา แล้วเขาก็จะถามว่า จงหาว่าธาตุใด มีอิเล็กตรอนเดี่ยว มาก ที่สุด ธาตุใดมีอิเล็กตรอนเดี่ยวมากที่สุดคำว่าธาตุใดมีอิเล็กตรอนเดี่ยวมากที่สุดเนี่ยก็คือ อารมณ์ประมาณว่า อย่างไรบางคนก็จะตายตั้งแต่คำว่าอิเล็กตรอนเดี่ยวแล้วอะไรวะอะไรคือคำว่าอิเล็กตรอนเดี่ยววะอะไรคือคำว่าอิเล็กตรอนเดี่ยวมากที่สุดวะ เขาจะถามหาข้อใดมีอิเล็กตรอนเดี่ยวมากที่สุดหรือเขาอาจจะถามว่าข้อใดมี อิเล็กตรอนเดี่ยวน้อยที่สุดเขาจะถามว่าจงเรียงลำดับอิเล็กตรอนเดี่ยวจากมากไปน้อยจงเรียงลำดับของอิเล็กตรอนเดี่ยวจากน้อยไปมากไอ้แบบนี้มองว่าเป็นประยุกต์ได้ละ ใช่ไหมฮะอ่ะผมก็ต้องมานั่งจัดอิเล็กตรอนเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าอิเล็กตรอนเดี่ยวคืออะไร ผมก็จะมานั่งจัดอิเล็กตรอน นะครับก็อันนี้ x ยี่สิบเนอะ ก็เป็น หนึ่ง s สอง สอง s สอง สอง p หก สาม s สอง สาม p หก สี่ s สอง คำว่าอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับ ก็คือให้ดูที่ชั้นเวเลนซ์กับชั้นรองสุดท้ายในกรณี คือเราก็ต้องพูดชั้นรองสุดท้ายเผื่อไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเป็นโลหะ transition เนี่ยก็จะต้องดูชั้นรองสุดท้ายด้วยเนาะ อ่ะอันนี้อ่ะลองดูนะ สาม พี อันนี้คือ สาม พี นะ แล้วก็นี่คือ สี่ เอส นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ก็หนึ่ง สองแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยหมายความว่าไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่เลย คือที่ผ่านมาตรงนี้มันเต็มอยู่แล้วครับความจริงมันต้องเต็มอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะไม่ต้องเขียน สาม พี ก็ได้ความจริง นะครับ แบบนี้ไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่เลยครับ X ยี่สิบเนี่ยไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่เลยเพราะว่าตรงเนี้ย มันก็บรรจุคู่เต็มของมันไป นะครับยี่สิบเก้าล่ะ ทีนี้ยี่สิบเก้ามันน่าจะมีสตินิดหนึ่ง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนี่ยมันเป็นโลหะ transition นะครับยี่สิบเก้าคืออะไรฮะสแกนไทวาโคร แมงเหล็กโคนิ คูสิงค์ยี่สิบเก้าคือ copper ซึ่งเราเคยคุยกันถ้าเรียนกับผมเนี่ยผมจะบอกว่า เราเคยคุยกันว่า C ตัวแรก C ตัวสุดท้ายเป็น half fill กับ full fill ใช่ไหมฮะคุณก็น่าจะ get ว่าเฮ้ย Y คือยี่สิบเก้าเนี่ยคือ full fill เว้ยมันก็กลายเป็นที่ผ่านมาเหมือนอาร์กอนนะแกแล้วก็ ซี เอส สอง อันนี้เหมือน copper นะเอ้ยนี่เหมือน แคลเซียมนะฮะเราก็ต้องจัดไปเลยครับ full fill full fill ก็กลายเป็นอะไรฮะ เดี๋ยวนะ สาม ดี อ่ะต้อง ซี เอส ก่อนนะขอโทษนะฮะต้อง ซี เอส ก่อน อาร์ ซี เอส อาร์ ซี เอส ถูกแล้วด้วย ก็นี่ฮะ สาม ดี ซี เอส ซี เอส แล้วก็ไป สาม ดี นะโอเคเนาะ มันกลายเป็น สาม ดี สิบ แต่กลายเป็น ซี เอส อะไรครับ ซี เอส หนึ่ง มันเป็น full fill ใช่ไหมฮะมันจะถูกดึงปกติมันต้องเป็น ซี เอส สอง สาม ดี เก้า ปกติมันควรต้องเป็น copper เนี่ยนะครับ เอ ซี ตัวเนี้ย นะครับปกติเนี่ยมันต้องเป็น ซี เอส สอง สาม ดี เก้า แต่ว่ามันต้องการจะ full fill อ่ะก็เลยดึงตรง ซี เอส สอง ไปหนึ่งตัวก็เลยเหลือ ซี เอส หนึ่ง ก็กลายเป็น สาม ดี เก้า ใส่ สาม ดี สิบ มีอิเล็กตรอนเดี่ยวกี่ตัวตัวเดียวนะ แต่ก็ถือว่าเยอะกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ถ้านึกแต่ก็ถือว่าเยอะกว่า สาม ดี เอ้ยเยอะกว่า สาม ดี นี่คือเล็กหมดเลยโอเคนะครับก็ถือว่าเยอะกว่า x อ่ะ ถือว่าเยอะกว่า x พอมาดูตรงสามสิบห้า พอมาดูตรงสามสิบห้านะครับ พอมาดูตรงสามสิบห้าเนี่ยเราจะได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนอาร์กอนโอ้โน สามสิบห้าเหรอคือก่อนนะสามสิบเนี่ย ตัวนี้มันเรียกอะตอม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบใช่ไหมฮะแต่นี่กลายเป็นหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดก็เป็นสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้าหมู่เจ็ดเนาะหมู่เจ็ดก็คือฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนโบรมีนนะครับตัวนี้คือโบรมีนนั่นเองคือถ้าแม่นตารางธาตุจะช่วยได้เยอะนะ ช่วยได้เยอะพอเป็นโบรมีนปุ๊บเราก็จำได้ว่าในการจัดอิเล็กตรอนแบบระดับพลังงานย่อยครับทุกคน อ๋อขอฉลับหน่อย มันจะเป็นคำว่า S P D เลยครับ S P D F ก็ลงท้ายชั้น P แน่นอน ใช่ไหมฮะ โดยถ้าเป็นหมู่สามเนี่ย มันจะเป็น เอ็น พี หนึ่ง หมู่สี่จะเป็น เอ็น พี สอง หมู่ห้าจะเป็น เอ็น พี สาม หมู่หกจะเป็น เอ็น พี สี่ หมู่เจ็ดจะเป็น เอ็น พี ห้า หมู่แปดจะเป็น เอ็น พี หก แล้วก็ที่เป็นหมู่เจ็ด หมู่เจ็ดคาบที่สี่ หมู่เจ็ดคาบที่สี่ก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่านะครับ นะครับ สี่ พี อะไรครับ สี่ พี หก อ๋อ no สี่ พี ห้า อันนี้ก็ต้องลงท้ายคำว่า สี่ พี ห้า โอเคนะ ตรงเนี้ยที่ผ่านมาของมันเนี่ย มันเต็มอยู่แล้ว โอเคนะหรือถ้าใครนึกตารางธาตุไม่ออกก็ไปจัดอิเล็กตรอนตั้งแต่สามห้าเลยก็ได้ก็ไปซีเรียสอะไรมันเต็มอยู่แล้ว สี่ พี P มีสามช่องถูกไหมฮะ P มีสามช่อง ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มีอิเล็กตรอนเดี่ยวหนึ่งตัวนะครับ เหมือนกับของ Y เพราะฉะนั้นก็ตอบ Z กับ Y แล้วกัน อันนี้ไม่ตั้งโจทย์ส่วนพี่ไม่ได้คิดว่าตัวไหนต้องมากที่สุดนะครับนี่คือคำว่าอิเล็กตรอนเดี่ยว ก็ก็เป็นไปได้ที่ออกออกมา ส่วนถ้าสอบ admission เนี่ยไอ้คำว่าเลขควอนตัมสี่ตัว เลขควอนตัมหลัก เลขควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุม เลขควอนตัมแม่เหล็ก เลขควอนตัมสปินไม่ต้องไปดูก็ได้นะไม่ได้ออกเลยเหมือนหลักสูตรมันก็เกินหลักสูตรไปด้วยแหละเข้าใจไหมฮะคือคุณไปดูในหนังสือสสวทมันจะไม่มีไอ้เลขควอนตัมมันจะเป็นแค่กรอบเล็กๆ ที่แบบพูดไว้เหมือนเป็นการ์ตูนการ์ตูนเราพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในที่ผ่านมาสมัยที่เป็นคำว่าวิชาสามัญก็ไม่เคยมีเลขควอนตัมออกข้อสอบตัดไปเลยนะครับ ตัดไปเลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของโครงสร้างอะตอมนอกจากมีสิ่งที่ผมคิดว่าเฮ้ยมึงเรียนโครงสร้างอะตอมมาเนี่ยมึงต้องรู้นะ ก็คือเรื่องของนอกจากเรื่องโครงสร้างไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้ที่อย่างที่บอกนี่มันเด็กน้อยฮะเด็กน้อยต้องทราบอยู่แล้วแล้วก็ไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์ความหมายต้องได้นะ รู้นะคู่ไหนเป็นไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์ไอโซอิเล็กตรอนกันจัดอิเล็กตรอนแบบหลักอ่าถ้าหมู่สามกับหมู่แปดก็ต้องเบิ้ลแปดนะ ถ้าเป็นโลหะ transition เนี่ยก็คือว่าชั้นรองสุดท้ายเกินแปดลงท้ายด้วยหนึ่งถึงสองเท่านั้นนะอะไรเงี้ยการจัดอิเล็กตรอนแบบพลังงานย่อยจัดเป็นนะแกฮะ full full fill เข้าใจนะครับแล้วก็เอ่อไอพลังงานย่อยเนี่ยความรู้ของจัดอิเล็กตรอนแบบพลังงานย่อยเนี่ยมันอาจจะไปออกในส่วนของสมบัติธาตุตามพลังธาตุด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อค่าค่า ไอ อี ionization อีกเรื่องหนึ่งครับที่ไม่พูดไม่ได้อะที่มันอยู่ในข้อสอบได้ในเรื่องของบทที่ชื่อว่าโครงสร้างอะตอมคือเรื่องสเปกตรัมนะครับเพราะสเปกตรัมเป็นการหนึ่งในการทดลองของนีบอร์ถูกต้องไหมฮะสเปกตรัมเนี่ยเป็นหนึ่งในการทดลองของนีบอร์ซึ่งออกยากไหมไม่ยากหรอกนะครับ คือสเปกตรัมเนี่ยเกิดอันนี้คือนิวเคลียสคุณก็ต้อง get อย่างที่ผมเคยบอกตลอดว่าสเปกตรัมเกิดขาขึ้นหรือขาลงครับ ขาลงถูกต้องไหมฮะโดยยิ่งไกลออกไประดับพลังงานยิ่งเป็นไงกัน ใช่ยิ่งไกลออกไประดับพลังงานยิ่งยิ่งใกล้กันนะไกลแค่ไหนคือใกล้อย่างที่บอก เขาก็จะถามแบบ เออขาขึ้นนี่ไม่มีสเปกตรัมนะฮะอิเล็กตรอนขาขึ้นนี้ไม่มีสเปกตรัมเกิดขึ้น อิเล็กตรอนขาขึ้นนี้ไม่มีสเปกตรัมเกิดขึ้นนะครับเขาก็จะถามคุณว่าเนี่ย เส้นไหนมีสเปกตรัมพลังงานมากสุด ก็ลงลงเยอะพลังงานก็เยอะอ่ะ จริงเขาไม่ต้องวาดรูปมาให้คุณก็ได้นะ เขาจะบอกว่าเนี่ยถ้าเนี่ยนี่คือชั้น initial นะครับชั้นลงจากชั้นที่สาม ไปชั้น final ชั้นที่สองกับระหว่างชั้นลงจากชั้นที่สอง จากชั้น final ที่อิเล็กตรอนลงไปเป็นชั้นที่หนึ่งเนี่ยอันเนี้ย อ่ะ เนี่ยฮะ ใคร ให้พลังงานความถี่มากกว่ากัน อ่ะเนี่ยสมมติเนี่ยสมมติว่าอันนี้ใครสเปกตรัม A อันนี้ใครสเปกตรัม B เนี่ยเป็นเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าข้อสอบวิเคราะห์นึกออกปะ มันมันก็ต้อง based on จากความรู้แต่ว่าให้มาให้วิเคราะห์เพราะมันจะไม่มีมันจะไม่มีแบบข้อสอบสเปกตรัมแบบม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงสีไหนให้พลังงานมากสุดเนี่ยมันต้องจับแล้วแต่ก็ใช้ความเข้าใจได้แหละแต่ไม่ได้วิเคราะห์ แต่ได้คุณจะได้วิเคราะห์แล้วให้อิเล็กตรอนจากชั้นเริ่มต้นคือชั้นที่สามลงไปชั้น final ชั้นที่สองแล้วจากชั้นที่สองลงไปชั้น final คือชั้นที่หนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยใครสเปกตรัม A ตรงเนี้ยใครสเปกตรัม B เนี่ย นะครับแล้วแล้วยังไงอ่ะใครให้พลังงานมากกว่ากัน เออใครให้พลังงานมากกว่ากันใครให้ความถี่มากกว่ากันหรือเขาอาจจะถามว่าใครให้ความยาวคลื่นมากกว่ากัน ซึ่งไอความสัมพันธ์ของพลังงาน มันก็แปรผันตรงกับความถี่แล้วก็แปรผกผันกับความยาวคลื่นนี่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องรู้รู้มาตั้งแต่มต้นเราด้วยซ้ำไป ข้อนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูเนี่ย เราก็จะได้ว่า สามไปสองเนี่ยมันใกล้กว่านะ นี่ฮะอภิเขียนให้เว่อร์ๆอะไรเนี่ย สามกลับไปสองเนี่ยมันใกล้ A นะนี่ A มันใกล้กว่า สองมาหนึ่งนะ มันใกล้กว่าจากสองมาหนึ่งเพราะ A ต้องมีพลังงานน้อยกว่า B แน่นอน A ต้องเป็นตัวที่มีพลังงานน้อยกว่า B พอพลังงานน้อยกว่า B ความยาวคลื่นก็ต้องน้อยกว่า B แลมด้าก็เลยต้องมากกว่า B ก็ตอบเป็นแนวโน้มได้หมด นะครับแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่า มันเกิดขาลงแล้วก็โดยระดับพลังงานของโครงสร้างอะตอมเนี่ยยิ่งไกลออกไประดับพลังงานยิ่งใกล้กัน นี่ต้องเก็บนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งออกคำนวณยังได้เลย นะครับออกคำนวณยังได้เลยคำนวณก็มีอันเดียวครับ E เท่ากับ H นะครับ E เท่ากับ H mu นะครับ H mu mu เอ่อ E กับ mu ความถี่อ่ะนะครับแล้วก็ H ก็ C ส่วนอะไรครับ C ส่วน lambda H ก็ หกจุดหกสองห้าคูณสิบกำลังลบสามสี่แล้วคุณได้เขาให้มา ก็จะมีคำนวณแต่คำนวณพี่คิดว่าไม่ออกพี่ว่า คือถ้าถ้าสมมติเข้าใจไหมครับถ้าสมมติว่าทาง ต้นทางที่เขาให้เราออกข้อสอบสอบเด็กเข้ามหาลัย ที แคท หกหกเนี่ย ถ้าต้นทางก็ตั้งโจทย์ว่าคุณต้องไปจดประยุกต์นะ บอกเด็กไปแล้วนะ ว่าเป็น A level เป็น Advanced level แบบจดประยุกต์นั่นนู่นนี่นะ เป็นผมผมก็ไม่ออกหรอกครับ E เท่ากับ H U เท่ากับ H C ส่วน lambda มันแค่จำสูตรได้ใช้สูตรเป็น นะครับเราก็ไปเช็คนาโนนาโนเมตรของ lambda อย่าลืมคูณสิบกำลังลบเก้านะกับเศษเป็นส่วนได้ชื่อมาเปลี่ยนเครื่องหมายนะ มันไม่ใช่การประยุกต์อะ ถ้าถ้าเป็นผมมองว่าประยุกต์อะผมจะถามแนวโน้มขึ้นไปทางข้างบนมากกว่า ใจผมจะทำถามแนวโน้มขึ้นไปทางข้างบนมากกว่า นะครับอ่ะเขาเป็นบทโครงสร้างอะตอมผมก็จะมองมีแค่นี้หนึ่งไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอยู่คุณต้องจำได้ สองนะครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์โดยพื้นฐานเรียนตั้งแต่มต้นแล้วมันก็ต้องจำได้นะ นะครับสามอันนี้เทคนิคอะไรฮะเทคนิคการจัดเรียงตอนแรกเป็นงานหลักงานย่อยไม่ใช่ไม่ใช่แค่เทคนิคของการจัดให้เป็น แต่จัดเป็นแล้วแล้วมันมีข้อสังเกตอะไรได้บ้างที่เราจะตัด choice ได้อะไรได้นะครับที่เราคุยกันเมื่อกี้แล้วก็เรื่องของสเปกตรัม จบ บทที่หนึ่งของสร้างอะตอมในความคิดของพี่ณวันนี้นะฮะว่าไอ้มันมีอะไรที่น่าพอจะออกได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตัดเทปตัดเทปเลยฮะ เทปต่อไปเป็นสมบัติธาตุตัดประธาตุหยุดเทปนี้กันนะ